สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ทั้งสองท่านเนี่ยถ้าจำได้เราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่าก่อนทำ Giffarine เนี่ยมีหนี้สินอยู่ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
เบ็ดเสร็จรวมๆแล้วก็เกือบ13ล้านนะ
อืม
และตั้งแต่มาทำ Giffarine เนี่ยนะครับทั้งสองท่านสามารถจัดการกับหนี้สินก้อนนั้นได้ยังไงฮะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ
เฮียโอครับมัน10 กว่าล้านปลดหนี้ยังไงฮะ
อันนี้เรื่องปลดหนี้
คือช่วงเริ่มทำเนี่ย ทำ Giffarine เนี่ยผมบอกตรงว่าผมยังมีธุรกิจรถเมล์ยังอยู่อีก3คัน
อ่า
แต่
ครับ
Giffarine เขาผมก็ให้เขาเป็นคนเก็บ
ครับ
แล้วก็แอบซุ่มเก็บมา 6-7 ปี
ครับ
นะ แล้วก็ทั้งรถเมล์ที่เราก็วิ่งแล้วก็รวมๆไว้
อ่า
เสร็จแล้วก็ เขาจะยึดที่ผมอยู่แล้วยึดทั้งบ้านทั้งที่ตรงนั้น
อืม
ก็บังเอิญเราก็มาดูว่าของเราแต่รวมๆแล้วมันขาดเท่าไหร่
ครับ
นะ ก็เลยตัดสินใจขายอู่เก่า นะแล้วก็ที่บ้านเก่าตรง
อืม ก็ได้มาส่วนหนึ่งแต่ยังไม่พอหรอก
ข้างนอก ส่วนหนึ่ง ครับ
ไม่พอ
ทีนี้เอาเงิน2ก้อนเนี่ยมารวมกัน
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถไปปลดหนี้
จาก Giffarine เนี่ย ถมลงไปกี่ล้าน
น่าจะประมาณสัก7 ล้าน6
7
6ล้าน 6ล้าน
ล้าน
6 ล้าน
ประมาณ6 ล้าน
แล้วมีหนี้ข้างนอกอีกล้านหนึ่ง
พู ดง่ายๆก็คือว่าเอาเงิน Giffarine เนี่ย6ล้านบาท
อืม
6ล้านบาทเนี่ยโปะเข้าไป
โปะลงไป
ในจาก
แ
มีได้
การที่ขายที่
ล้วก็ขายที่ข้างนอกอีกประมาณ6ล้าน
โอ้พี่เดี๋ยวนะเก็บเงินได้6ล้านบาทจาก Giffarine เนี่ยในระยะเวลากี่ปีน่ะ
ก็เราปิดปลดกันเมื่อปี50เนาะแต่เราทำธุรกิจ
อ่า
7 ปีกับ5เดือน
ปี 43
อ๋อก็ประมาณ6-7ปีแปลว่า6-7ปีนี้พี่เก็บตังค์จาก
อืม
Giffarine ได้เยอะขนาดนั้นเลย
ก็ ช่วงนั้นน่ะ Giffarine เขาให้ทองอะเนาะ
อ่า
เราก็โอ้เก็บเป็นทองได้หลายบาท
ครับ
เวลาเราใช้หนี้เราก็เอาทองไปขาย
ครับ
เออรวมกันมีตรงไหนอะไรก็เอามาหมดแหละ
อืม ครับ
เนาะมารวมกัน
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าเราเอาเงินจาก Giffarine เนี่ย6ล้านบาทในระยะเวลาเพียงแค่6ปีกว่าๆเท่านั้นเองนะครับไปสะสมกับเขาเรียกว่าก็ขายที่ไปนะบ้านเราก็ไม่เป็นไรเอาไปเราจะได้เป็นไทยสักทีแต่ตอนนี้เราหมดหนี้แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า หมดแล้วหมดไปนานแล้ว
หมดแล้วตั้งแต่ปี50 แล้วนะหมดไปตั้งแต่ปี50 แล้วและตอนนี้เราก็สร้างทรัพย์สินขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่ อ่า ค่ะ
คืออย่างนี้อาจารย์เราขายที่ไปแปลงหนึ่ง
นะ ครับ
ใช่ไหมแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็ เอาเงินตรงเนี้ยมารวมกันที่เราทำ Giffarine
อืม
ไปจ่ายตรงนั้นแล้วมันมีเงินเหลืออีกที่เราปลดหนี้มาโฉนดอยู่บ้านไม่มีใครรู้
อ่า
แต่ว่าเขาก็ยังคนก็ยังเนี่ยเรามีติดหนี้อยู่ไม่มีใครอยากจะคบเรา
อ่า ครับ
นะก็เลยตัดสินใจว่าทำยังไงถึงจะ สร้างภาพพจน์ขึ้นมาใหม่ได้
คนก็คิดว่า
แต่ ต้องสร้างภาพพจน์ที่เรื่องจริงๆ
อ่า
ก็เลยไปออกรถมาคันหนึ่ง Fortuner
ครับ
นะครับ แล้วหลังจากออก Fortuner มาเสร็จแล้วก็มีเงินเหลืออีกจากที่ว่ากิฟฟารีนนี่แหละ
อ่า ครับ
ที่เมื่อกี้บอก6 ล้านเนี่ยมันใช้ไม่หมดหรอกครับ ยังมีส่วนหนึ่งแล้วก็ไปซื้อที่ตรง
<laughs>
ที่
อีก17 ไร่
อ่า
นะครับ
ที่เมืองกาญ
ที่เมืองกาญ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมาถึงจะมีคน คุยด้วย
นับหน้าถือตาแล้วตอนแรกเขาก็คิดว่าโอ้คู่นี้
ครับ
อ่า
หนี้เยอะ
ครับ
ก็เตรียม
นะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราปลดไปหมดแล้ว
ใช
ครับ
ต่อนหลังเราบอกโอ้ยไม่ได้สงสัยเราก็ต้องสร้างภาพพจน์แต่ต้องเป็นภาพพจน์ที่เป็นความจริง
ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีใหม่
ความจริง
ครับ
ภาพไม่ต้องไม่ไปโม้เขานะต้องเป็น
ครับ
อืม
ของจริงเงินที่ได้ก็ซื้อรถซื้อที่ก็เป็นการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ
แต่ตอน
ค่ะ
ไม่ได้เอาไปฟุ่มเฟือย
นี้เงินไอ้รถที่ได้จากกิฟฟารีนน่ะประมาณ4 คัน
4 คันละ
คัน
ผมจะถามหน่อยว่าได้เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราเคยสรุปไหมว่าเราได้รับครอบครัวเราเนี่ยได้รับอะไรจากกิฟฟารีนไปแล้วบ้างตั้งแต่ทำเยอะไหม
อืม บอกไม่ถูกเนาะ
เยอะ
เอาพี่ธินดาเล่าก่อนก็ได้เอาเล่าแบบบอกไม่ถูกนี่แหละ
เยอะเยอะเออ <laughs> ได้ที่สองแปลงนะ
ฮะ ครับ
จากแปลงนู้นแล้วตอนนี้แปลงนี้เรียบร้อยละ
ครับ
เออเป็นล้านนะ
ไปซื้ออีกที่หนึ่ง
ครับ
เออ
เป็น
ที่2แปลง
2 แปลงละ
รถยนต์4คัน
รถสี่คัน
ปลดหนี้ไปเอาเงินไป6ล้านไปปลดหนี้
อ่า
ครับและรายได้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยตั้งแต่ได้ 3,000 กว่าบาทในเดือนแรกมาถึงวันนี้เป็นยังไงครับมันเกินความคาดหมายไหม
หกหลักเนาะ
เบ็ดเสร็จ 6หลักก็รายได้เป็นแสนน่ะสม่ำเสมอมาโดยตลอด
<laughs> สม่ำเสมอ ทุกเดือน
ครับแถมยังได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปมาแล้วกี่ประเทศเนี่ย
แต่ ละรายได้เราตรงนี้ถ้าเราขยัน นะแล้วทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะทำให้รายได้เราที่เราได้รับแต่ละเดือนมันไม่ตก
ครับ
ก็ตกบ้างเล็กน้อยเดือนหน้าก็เพิ่มขึ้นไปแค่นั้นเอง
แล้วก็ขึ้น
อ่า
อยู่ที่ความสม่ำเสมอ
ต้อง อยู่ที่ความสม่ำเสมอ
ครับ
ใช่
ครับเรียกว่า เที่ยวต่างประเทศก็ได้เงินเก็บก็มีแถมซื้อทรัพย์สินมากมายคุณภาพชีวิตตอนนี้กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ครับ
อืม
ผมอยากถามนิดนึงว่าจากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากชีวิตของเราฮะเราเคยเป็นทั้งผู้ประกอบการมาแล้วทำมาแล้วหลายอย่างมานั่งตรงนี้วันนี้ย้อนกลับไปนั่งหลับตานึกภาพตัวเองในอดีตประสบการณ์ในอดีตมันสอนอะไรเราครับ
ต้องไม่ประมาทนะ
อ่า
เวลาจะลงทุนทำอะไรต้องคิดให้ดี
ครับ
ว่าการลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้คืนกลับมาเท่าที่ควรไหม
ครับ
ตรงนี้ยิ่งภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้ด้วย
ครับ
ยิ่งต้องระมัดระวัง
ครับ
นะคะ
มันเหมือนกับเราต้องคิดให้เยอะ
อืม
ไอ้ความไม่ประมาทนี่แหละเลยเป็นเหตุผลให้มาทำกิฟฟารีนใช่ไหมฮะเพราะมองไม่เห็นความเสี่ยง
ใช่ ค่ะ เออใช่ใช่
ใช่
เออ
<laughs> ถูกต้อง
เราเสี่ยงกับการลงทุนมาเยอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากประมาทอีก
อืม ค่ะ
แปลว่ามาทำกิฟฟารีนเนี่ยเลยมั่นใจว่ามันจะไม่ขาดทุน
มั่นใจมากๆเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็ทุนไม่ลงจะไปขาดทุนได้ยังไงอาจารย์ ไม่ต้องใช้ทุน
<laughs> เออ
สมัยก่อนที่ผมทำอู่กู้แบงก์เป็นล้านๆนะ
เออ
ยังต้องกู้แต่ทุกวันนี้ธุรกิจที่เราไม่ต้อง
ครับ
มีทุนเราก็สามารถที่จะทำได้
ครับ
อืม
นี่ก็คือจุดหนึ่งวันนี้วางแผนอนาคตไว้ยังไงบ้างทั้งอนาคตส่วนตัวแล้วก็อนาคตใน Giffarine วางแผนไว้ยังไงครับ
ก็ วางแผนไว้ว่ากะคิดว่า เวลาเราอายุมากขึ้นเราทำไม่ไหวหมดแรง
อืม
แล้วแต่หมดแรงก็จริงแต่เงินเรายังอยู่อะ
อ่า
เราไม่ต้องไปนั่งแบมือขอลูกแล้วอะ
ครับ นี่ก็คือวางแผนไว้แล้วว่าจะไม่ไปขอเงินลูกอ่ะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แต่แนวโน้มลูกอาจจะมาขอเงินเรานะ <laughs> เพราะพ่อกับแม่
<laughs> เออน่าจะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ
สร้างเอาไว้เยอะเพราะฉะนั้นส่วนตัวก็น่าจะเป็นบั้นปลายชีวิตที่มีเงินเก็บเอาไว้ดูแลตัวเอง
<laughs> เออ
ครับ
ใช่
หรือทำ Giffarine เนี่ยก็จะเป็นเงินบำนาญนะ
อ่า
ที่เข้ากระเป๋าเราทุกเดือนทุกเดือนในยามที่เราแก่เฒ่าไป
ค่ะ ค่ะ
และสำหรับเป้าหมายใน Giffarine วันนี้เป็น Grand Paradise แล้ววางเป้าหมายอย่างอื่นเอาไว้อีกไหมฮะใน step ต่อไป
ก็ step ต่อไปก็คือ
Diamond
Diamond ครับ
นี่ก็คือจุดที
คือก็ค่งเดินไม่หยุดอ่ะ
เราวางไว้ ครับ เราคิดว่าเราทำ
จนกว่าจะ
Giffarine มาเนี่ยมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
ความสวยงามของ Giffarine เนี่ยอยู่ตรงไหนฮะในความรู้สึกของพี่ทั้งสองคน
อืม อื
ความสวยงามของ
ม
Giffarine อยู่ตรงไหน
เออเรื่องรายได้นะชัดเจนมาก
ครับ
อ่าก้าวกระโดดมาก
ครับ
เราต้องเติบโตไปพร้อมๆกับบริษัทถึงจะ
ๆค่ะ
ครับ
แล้วเรื่องสินค้าเขาดีดี
ได้
ครับ
มากๆนะที่ว่าจะลูกค้าเราเนี่ยจะประทับใจก็อันดับหนึ่งก็เรื่องสินค้า
ครับ
เรื่องรายได้เรื่องแผนอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เดี๋ยวนี้มันไม่ยากครับเพราะสินค้ามันขายตัวเองได้แล้ว
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าความสวยงามตรง
อืม
Giffarine เนี่ยมันทั้งสินค้าเนี่ยคุยและสบายใจ
ใช่
คนไม่ผิดหวังแผนการตลาดก็คนทำก็มีกำลังใจเพราะมันก็
ครับ
ใช่
คุ้มค่าเพราะฉะนั้น
มันก็เอื้อจากคนทำธุรกิจได้เหมือนกัน
ศูนย์
ครับ
ครับ
บริการก็เยอะ
ครับ
นะคะตรงนี้
ฮะ
ก็ช่วยได้เยอะเลยค่ะ
ทีนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็เรียกว่ามีความสุขแล้วกับชีวิต ในธุรกิจ Giffarine
ค่ะ
คิดว่าอะไรเป็นเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้เรามานั่งอยู่ตรงนี้ได้ครับ เคล็ดลับความสำเร็จที่เราใช้มาตั้งแต่ปี 43 เลย
คือผมคิดอยู่อย่างเดียวคือว่าทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ต้องมีความอดทนเชื่อมั่น
ครับ
นะครับเชื่อมั่นในสินค้าเชื่อมั่นในบริษัทแล้วก็อย่างแบบว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ ครับ อืม
แล้วต้องทำงานอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดมันไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ได้ไม่เท่าที่ควรแน่นอน
ครับ ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะต้องเชื่อมั่น
ค่ะ
อันดับแรกเลยที่เราทำนะครับทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยมานั่งตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าคงต้องมีบุคคลที่เป็นกำลังใจนะแล้วก็ช่วยดูแลส่งเสริมสนับสนุนให้เราประสบความสำเร็จ
ครับ
ค่ะ
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ทำให้เรามีวันนี้ ครับ
ก็
พี่ธินดาก่อนเลยครับ
ขอบคุณ พี่สาวเฮียอูที่เป็น upline นะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็นอนป่วยอยู่ ก็ไม่ลืมเลยแล้วก็
เขามาแนะนำให้เราได้รู้จักกิฟฟารีน
เขา ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะขอบคุณคุณสุนีนะคะ เจริญชัยยงเนี่ยที่เข้ามาเปิดโอกาสให้
ครับ
ทั้งๆที่เราบอกว่าไม่ว่างนะ ไม่สบายนะเขายังอุตส่าห์มาหาเรา
ครับ <laughs> ครับ
แล้วเราก็มีวันนี้อย่างเงี้ย ก็ต้องขอบคุณเขามากๆ แล้วก็ขอบคุณคุณหมอต้อยนะ
ครับ
ที่ สร้างบริษัทขึ้นมาโดยที่ว่าใจเราลึกๆแล้วคิดแล้วอยากมีร้านค้าแบบเนี้ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าคุณหมอตั้งบริษัทแบบเนี้ย เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่นิดเดียว ไม่ต้องมาสร้างร้านค้า
ครับ
มันทำให้เราสบายใจตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆท่าน sideline โดยเฉพาะสายงาน
ครับ
ลูกทีมทีมงาน
ทีมงานของเรา ครับ
น่ารักมาก <laughs> ทำงานกันบริหารงานกันเองสบายใจนะคะ
<laughs>
ตรงนี้ก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมเชื่อมั่นว่าเรื่องราวชีวิตของทั้งสองท่านที่ได้พูดคุยกับผมในวันนี้นะครับคงสะท้อนให้เห็นว่าคนเราถ้ามีความหวังแล้วก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถเดินหน้าต่อไปได้ผมกำลังนึกถึงคนหนึ่งคนที่มีหนี้อยู่ประมาณ13ล้านบาท
ค่ะ
ถ้าเขาเป็นคนกำลังใจไม่แข็งแรงมากพอหรือเป็นคนที่ท้อแท้ง่ายเนี่ยผมเชื่อว่าหนี้13ล้านอาจจะทำให้เขาตายได้นะครับ
ใช่
นะฮะแต่สำหรับทั้งสองท่านกำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาเรามาดูก่อนว่าอะไรแก้ได้ก่อนอะไรแก้ได้ทีหลังแก้มันไปทีละเปราะทีละเปราะทีละเปราะวันหนึ่งปัญหานั้นก็จะหมดไปเหมือนเช่นหนี้สินที่มีอยู่ก้อนใหญ่มหึมาขนาดนั้นก็สามารถชำระไปหมดเรียบร้อยนับตั้งแต่6ปีที่ก้าวเข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ
ค่ะ
และวันนี้ผมถือว่าทั้งสองท่านเป็นตัวอย่างของการใช้ชีวิตที่งดงาม
ค่ะ
ในการทำธุรกิจกิฟฟารีนและบริหารชีวิตส่วนตัวได้เป็นอย่างดีต้องขอบคุณมากๆนะครับที่มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เราแต่ว่าวันนี้ครับเวลาหมดลงแล้วนะครับผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ